อุ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย พี่ปลื้มเจอเหรอ โอ้รีบเข้าบ้านเถอะ โยนทิ้งไปเถอะ
เฮ้ยพ่อไปแล้วปิวจะกินได้หมดเลย
เจ็บตาเหรอครับ ไหนขอพ่อดูหน่อย เฮ้ย ทำไมเป็นอย่างนี้ วันนี้พี่ปื้มมาเล่นทรายนะครับ ไปเอาแมคโครกับรถดำมาเล่นด้วย วันนี้เราได้กองทรายใหม่อีกแล้วเนาะ
ใช่
กองทรายกองใหญ่เลยวันนี้ พี่ปื้มเอารถแมคโครรถดำมาตักอีกแล้ว อ่ารถแมคโครตักเลยครับ ถมดินลงบ่ออีกแล้วใช่ไหมโอ้โห ได้ทรายกองใหญ่เลยอะ ยกใส่ดำเลยครับ โอ้โห รถ โอ้รถแมคโครคันนี้ทำงานดีมากเลยครับ ขยันมากเลยครับ โอ้โห ขุดแรงมากเลยคันนี้
อุ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
อะไรอ่ะพ่อ
อะไรพี่ปื้ม
เหมือนอย่างนี้ลูกตาเลยอ่ะ
พี่ปื้มเจอเหรอ ไหนขอพ่อดูหน่อย เฮ้ย คืออะไรอะ เหมือนเยลลี่ลูกตาเลย เก็บไว้ก่อนเนาะ อ่ะ เล่นทรายกันก่อน ถมทรายลงบ่อหรือเปล่า
ได้ค่ะรถน้ำร้อนนะ
เอา พี่ปื้ม ฝนจะตกแล้ว
ได้
เข้าบ้านเร็ว เก็บของเร็ว เก็บของเร็ว ฝนจะตกแล้ว เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเก็บแมคโครรถดำไปให้นะ ไปไปเข้าบ้านเร็ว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  เร็ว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 ไปกัน ฝนตกแล้ว
นี่ไว้ไหนอะพ่อ
นี่เหรอ โอ้รีบเข้าบ้านเถอะ โยนทิ้งไปเถอะ โอ้ตอนนี้ฝนตกแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยออกมาเล่นนะพี่ปื้มนะ ว้าวันนี้เช้าแล้วเหรอพี่ปื้มไปเดินเล่นกันไปเล่นกองทรายกันดีกว่า
อะไรอ่ะ
อะไร
ว่ามันเหมือนเยลลี่ลูกตาเลย
เกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้น
ทำไมมีลูกออกมาอย่างนี้ล่ะพ่อว่าเหมือนลักษณะเยลลี่ลูกตาเลยอ่ะพี่ปื้ม
อยากกินนะ
เกิดอะไรขึ้นทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ
ไปนั่น
หรือว่า
หรือว่า
เมื่อวานที่พี่ปื้มเก็บได้จากกองทราย
ใช่ อุ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยพี่ปื้มเจอเหรอโอ้รีบเข้าบ้านเถอะโยนทิ้งไปเถอะ เป็นเมล็ดเยลลี่ลูกตาเหรอนี่เป็นเยลลี่ลูกตาที่ทุกคนตามหาแน่ๆเลย
ต้องต้องเก็บ
อย่างนี้ต้องเก็บกลับบ้านแล้ว อ้าวกรรไกรมาแล้ว จะได้เอาออกง่ายๆนะ อ้าว อึ๊บ อ้าวเก็บใส่ตะกร้าเลยนะโหมีเยอะเลยอะโอ้โห ทำไมเยอะจังเลย เอาไปขายต่อรวยแน่ๆเลยเนี่ย โอเคนี่ลูกสุดท้ายละ ลูกสุดท้ายแล้วพี่ปื้ม
เก็บเข้าบ้านดีกว่า
เก็บเข้าบ้านดีกว่า ขายได้ราคาแน่ๆเลยเนี่ย
ใช่เอาไปให้แม่กับหนูกินดีกว่า
เดี๋ยวพ่อมานะ พี่ปื้มเก็บเยลลี่ลูกตาไว้นี่นะ ครับ เดี๋ยวพ่อไปก่อนนะพี่ปื้มนั่งเล่นไปก่อนนะครับ
เฮ้ยพ่อไปแล้วปิวจะกินได้หมดเลย
พี่ปื้มทำอะไรนะ
กินกินลูกตา
เอาพี่ปื้มกินไปแล้วเหรอพี่ปื้มอิ่มแล้วเหรอ
ใช่
เดี๋ยวมานอนเล่นกันดีกว่าขอตัวพี่ปื้มไปนอนเล่นกัน
เจ็บตาจังเลยเจ็บตาจังเลยใครมาแกล้งเนี่ยใครมาแกล้งเนี่ยเจ็บจังเลยเจ็บตาจังเลย
พี่ปื้ม พี่ปื้มเป็นอะไรครับเจ็บตาเหรอครับ ไหนขอพ่อดูหน่อย เฮ้ย ทำไมเป็นอย่างนี้ พี่ปื้มไปทำอะไรมา ไปกินเยลลี่ลูกตามาเหรอ แย่แล้ว โอ้โห ทำไมถึงเป็นถึงขนาดนี้ ตอนนี้พ่อช่วยดึงออกมาจากตาพี่ปื้มแล้วครับวันหลังพี่ปื้มอย่ากินเยอะนะครับเดี๋ยวจะเป็นแบบนี้อีกนะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย นี่ครับอุ้ย พี่ปื้มตาโบอีกแล้ว อย่ากินเยอะนะเดี๋ยวตาโบอีก